สลิ่มการบินไทยโดนแล้วงานนี้ไม่น่ารอด การบินไทยเตรียมปลดพนักงาน 6,000 คน ซ้ำโดนบริษัทแอร์บัสยื่นโนติสทวงค่าเช่าเครื่องบิน งานนี้ อาหารก็ไม่ดี ดนตรีก็ไม่เพราะเสียแล้ว จากวันนั้นตั้งแถว โบกธงต้อนรับกปปส.นำไปสู่การเชื้อชวนให้ทหารออกมาทำรัฐประหาร กรรมช่างติดจรวดเร็วเหลือเกิน วันนี้จากการที่การบินไทยโดนเททิ้ง ไม่มีใครสนใจใยดีอีกแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดกรณีของการบินไทยที่ต้อง ยื่นแผนฟื้นฟูกิจการเข้าสู่ศาลล้มละลาย มีความคืบหน้าว่า แหล่งข่าวในกระทรวงคมนาคมเผยเตรียมปลดพนักงานการบินไทยอย่างน้อย 30% 6,000 คน ซ้ำโดนแอร์บัสยื่นโนติสทวงค่าเช่าเครื่องบินอีก งานนี้สลิ่มการบินไทยทั้งหลายไม่น่ารอดแล้ว จากอาหารดีดนตรีเพราะงานนี้คงแดกไม่ลงแล้วมึง <laughs> ฮ่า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  เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราว เราไปดูกันนะครับเรื่องแรกเรื่องของแอร์บัสยื่นโนติสให้การบินไทย ฐานเศรษฐกิจฉบับออนไลน์ได้โพสต์หัวข่าวใจความว่าแอร์บัสยื่นโนติสการบินไทยทวงหนี้ค่าเช่าเครื่องบิน เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าแอร์บัสยื่นโนติสส่งตรงการบินไทยทวงหนี้ใกล้ครบดีลจ่ายค่าเช่าเครื่องบิน เผยล่าสุดมีภาระหนี้ค่าเช่าเครื่องบิน 30 ลำ ในจำนวนนี้มีส่วนหนึ่งที่เช่าจากแอร์บัส ทั้งเร่งทำแผนฟื้นฟูยื่นศาลล้มละลาย นายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า จากการติดตามสถานะภาระหนี้สินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ปัจจุบันมีเครื่องบินที่เช่าอยู่จำนวน 30 ลำ ในจำนวนนี้มีจำนวนหนึ่งที่เช่าจากแอร์บัสและแอร์บัสได้ยื่นโนติสทำหนังสือมาถึงการบินไทย เป็นการส่งสัญญาณในการทวงหนี้ค่าเช่าเครื่องบิน ที่ใกล้จะครบกำหนดการชำระหนี้ การที่นายกรัฐมนตรีตัดสินใจนำการบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลาย แทนที่จะดำเนินการตามมติคนร.เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2563 ที่รัฐบาลจะช่วยค้ำประกันเงินกู้ 5.47 หมื่นล้าน และเพิ่มทุน 8.34 หมื่นล้าน เป็นเพราะการบินไทยมีเอกชนถือหุ้นอยู่สูงกว่า 31% การนำรัฐไปอุ้มการบินไทยจึงผิดพระราชบัญญัติการเงินการคลังฉบับใหม่ อีกทั้งในช่วง 5 ปีที่ผ่านมารัฐบาลทำแผนฟื้นฟู ของตัวเองและผ่านการประชุมตามมติครม.มาร่วม 8 ครั้ง แต่การบินไทยเองทำแผนไม่เคยสำเร็จ การจะไปช่วยเหลือตามแผนของคนร.เดิมก็คงไปไม่รอด การฟื้นฟูกิจการตามกฎหมายล้มละลายจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สำหรับการดำเนินการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยภายใต้พระราชบัญญัติล้มละลายเป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุด เมื่อกระทรวงการคลังโอนขายหุ้นเสร็จ ลดการถือหุ้นเหลือไม่ถึง 50% สถานภาพการบินไทยจะไม่เป็นรัฐวิสาหกิจ ก็จะทำให้สะดวกต่อการดำเนินการฟื้นฟูการบินไทยให้อยู่รอดได้ต่อไป ซึ่งกระทรวงการคมนาคมจะเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุด สำหรับกระบวนการหลังจากนี้หลังมติครม.การบินไทยจะต้องยื่นฟื้นฟูกิจการพร้อมแผนในการฟื้นฟูต่อศาลล้มละลายกลาง ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานในการยื่นฟื้นฟู และในการยื่นฟื้นฟูภายใต้ Chapter 11 ของสหรัฐอเมริกา และคนที่มาเป็นผู้จัดทำแผนฟื้นฟูนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ตัดสินใจโดยกระทรวงคมนาคมจะเสนอชื่อไปให้พิจารณา หลังจากรับอนุมัติแล้วการบินไทยจะจ้างบริษัทที่ปรึกษาทางการเงินทางกฎหมายมาร่วมกันจัดทำแผน กับผู้จัดทำแผนต่อไปนายถาวรกล่าวทิ้งท้าย อย่างไรก็ตามการไปยื่นฟื้นฟูที่ศาลล้มละลายของสหรัฐอเมริกาควบคู่กันพร้อมกัน เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหนี้ยึดเครื่องบินหรือทรัพย์สิน ระหว่างที่การบินไทยดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการ ซึ่งการบินไทยมีหนี้สินอยู่ 240,000 ล้าน เป็นหนี้ลิสซิ่งเครื่องบินในราว 150,000 ล้าน โดยเป็นสัญญาเช่าทางการเงินเครื่องบิน 32 ลำ ผ่านสถาบันการเงินในต่างประเทศ 21 แห่ง และสัญญาเช่าดำเนินการเครื่องบิน 42 ลำ วงเงิน 108,000 ล้าน ซึ่งมีเจ้าหนี้ต่างประเทศ 35% อาทิเช่นบริษัทลิสซิ่งเจ้าหนี้การค้าอยู่ในกว่า 50 ประเทศ แต่ส่วนใหญ่เป็นเจ้าหนี้อยู่ในสหรัฐอเมริกา สำหรับฝูงบินแอร์บัสการบินไทยมีทั้งหมด 53 ลำ และข่าวของการปลดพนักงานการบินไทย เรื่องราวดังกล่าวประชาชาติ .net ได้รายงานข่าวดังกล่าวโดยมีรายละเอียดใจความว่า ปลดพนักงานการบินไทย 6,000 คน พักหนี้ 200,000 ล้าน รีเซ็ตองค์กรใหม่ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม เห็นชอบให้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เข้าสู่กระบวนการล้มละลายของศาลล้มละลายตามพระราชบัญญัติล้มละลาย 483 และเห็นชอบให้กระทรวงการคลังลดการถือหุ้นในการบินไทยให้น้อยลงกว่า 50% แหล่งข่าวกระทรวงคมนาคมเปิดเผยกับประชาชาติธุรกิจว่าเมื่อการบินไทยเข้าสู่การฟื้นฟูตามพรบล้มละลายจะหยุดจ่ายหนี้สินทุกอย่าง และรีเซ็ตทั้งหมด เช่นมูลหนี้ พนักงานกว่า 20,000 คนต้องปลดออกอย่างน้อย 30% หรือประมาณ 6,000 คน โดยจ่ายค่าชดเชย 10 เดือนตามกฎหมายแรงงาน และปรับโครงสร้างบริษัทเส้นทางการบินทุกอย่างต้องผ่านความเห็นชอบจากเจ้าหนี้ โดยคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการฟื้นฟู 1 ปี ทั้งนี้ระหว่างนี้การบินไทยจะมีเงินสดเพื่อดำเนินการเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนและค่าใช้จ่ายดำเนินการ เช่นจ่ายเงินเดือนพนักงาน ซึ่งอาจต้องกู้เงินหรือเพิ่มทุนประมาณ 20,000 ล้าน เพื่อให้บริษัทเดินหน้าต่อและอยู่ได้ระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตามในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ การบินไทยยืนยันว่ามีเงินสดอยู่ก้อนหนึ่งที่สามารถนำมาจ่ายเงินเดือนพนักงานได้ แผนฟื้นฟูทางบอร์ดและผู้บริหารชุดใหม่จะต้องเป็นผู้ร่วมทำกับเจ้าหนี้ เมื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วต้องลดสัดส่วนผู้ถือหุ้นลง เจรจาลดหนี้กับเจ้าหนี้ไทยและต่างชาติ ซึ่งตอนนี้ทุกคนพร้อมเจรจาหมด เพราะธุรกิจการบินซบเซาทั่วโลก จนรู้ มูลหนี้สุดท้ายแล้ว จะมาดูว่ามีการแปลงหนี้เป็นทุนหรือไม่ เช่น คลังมีหนี้ 12,000 ล้าน หนี้สหกรณ์อีก 60,000 ล้าน จะแปลงหนี้เป็นทุนหรือไม่ ข้อมูลการวิเคราะห์สถานภาพการเงินของการบินไทยระบุว่า ฐานะการเงินการบินไทยอยู่ในขั้นวิกฤต จะต้องพิจารณาแนวทางแก้ปัญหา สภาพคล่องในระยะสั้น และฟื้นฟูกิจการในระยะยาว เนื่องจากขาดทุนมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ขาดเสถียรภาพทางการเงินและผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้การคาดการณ์ปี 2563 การบินไทยจะมีผลขาดทุน 59,000 ล้าน ในขณะที่ตัวเลขหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยรวมอยู่ที่ 219,198 ล้าน จะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบ 47,297 ล้าน ขณะที่ผลกระทบที่เกิดขึ้น กระแสเงินสดของบริษัทจะหมดในเดือนมิถุนายน 2563 นายศักดิ์สยามในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวก่อนหน้านี้ว่า การดำเนินการฟื้นฟูมี 10 ขั้นตอน หลังจากนี้กระทรวงการคลังจะลดสัดส่วนการถือหุ้น ต่ำกว่า 50% โดยการบินไทยจะเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อศาล ตั้งคณะกรรมการเพื่อเจรจาเจ้าหนี้ เมื่อศาลรับคำร้องส่งหมายให้เจ้าหนี้ จะทำให้การบินไทยได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 90/12 ประชุมเจ้าหนี้อนุมัติผู้จัดทำแผน จากนั้นศาลเป็นผู้ตั้งผู้จัดทำแผน เพื่อเสนอแผนฟื้นฟูกิจการ และต่อไปจัดประชุมเจ้าหนี้อนุมัติแผนดำเนินการปรับปรุงตามแผนฟื้นฟู ศาลพิจารณาเห็นชอบด้วยกับแผนแต่งตั้งผู้บริหารแผนดำเนินการตามแผนฟื้นฟู ซึ่งถึงเวลาแล้วที่การบินไทยต้องปรับตัวและมีการเอ็กซเรย์ปัญหาทุกๆจุดให้มีความถูกต้อง เช่นการบริหารจัดการ กระทรวงคมนาคมจะเสนอชื่อบุคคลประมาณ 15 คนที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ด้านต่างๆ เช่น ด้านบุคคลการเงินการบริหารการบินที่ปราศจากการแทรกแซงให้เป็นผู้จัดทำแผน โดยเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกพิจารณาในสัปดาห์หน้า จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดคาดว่าก่อนมิถุนายนจะยื่นฟื้นฟูต่อศาลได้ทั้ง 10 ขั้นตอน จะใช้เวลาไม่ถึง 1 ปี ส่วนจะหยุดออกจากแผนฟื้นฟูเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับผู้จัดทำแผนและการบินไทย แต่จากโมเดลของสายการบิน Japan Airlines ใช้เวลา 14 เดือนออกจากการฟื้นฟู และกลับมามีกำไรปีละ 2,000 ล้านเหรียญ ทั้งหมดที่ทำเป็นสิ่งที่เรามีต้นแบบมีการวิเคราะห์มาเป็นอย่างดี ไม่ได้ต้องการทำลายการบินไทยอย่าตื่นตระหนกเพราะเป็นกันทั่วโลก นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่สลิ่มการบินไทยต้องนึกถึง เมื่อวันที่พวกคุณโบกธงต้อนรับกปปส.เชื้อชวนให้ทหารเข้ามาทำรัฐประหาร คุณบอกว่ารัฐวิสาหกิจเป็นธุรกิจที่เป็นไปได้ถ้าไม่มีนักการเมืองเข้ามาโกงกิน จากวันนั้นจนวันนี้ฝ่า 6 ปี ผลกรรมได้ตามคุณแล้ว วันนี้การบินไทยกำลังยื่นเข้าสู่กระบวนการล้มละลายเป็นการฟื้นฟูในขั้นแรก หากฟื้นฟูสำเร็จก็รอดไป แต่ที่ไม่รอดคือพนักงานที่ต้องตกงาน แต่ถ้าฟื้นฟูไม่สำเร็จการบินไทยก็จะเหลือแต่ชื่อในที่สุด และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อการบินไทยเตรียมปลด 6,000 คน ซ้ำโดนแอร์บัสยื่นโนติสทวงค่าเช่าเครื่องบิน สลิ่มการบินไทยโดนแล้ว งานนี้ไม่น่ารอด และนึกถึงอาหารดีดนตรีเพราะงานนี้ไม่มีอีกแล้ว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวได้อย่างมีเสรีภาพเชิญสนับสนุนโดยการกดสมัคร และกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ได้ฮือฮาและเกรียวกราวต่อไปนานๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ